สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับ ซี จี ของกูกลางนะ วันนี้ก็ มาอยู่กับในเกม Age of Empires สาม Definitive Edition นะผมก็จากตอนที่แล้วนะ ที่เราเจอเอ่อพวก Circle นะ อยู่รอบๆ The Fountain of Youth นะ ตอนนี้เราต้องทำลายมานะผมเพื่อไม่ให้ Fountain of Youth เนี่ยตกอยู่ในกำมือของพวก The Circle นะ ซึ่งผมเห็น ตามที่ ตัวละครเราพูดเมื่อกี้นะ คือมี fixed gun อยู่ตรงนี้นะ มันกำลัง อคอยขัดขาเราอยู่ ฉะนั้นผมจะเข้าไปยึดมันให้เร็วที่สุดนะ โอเค โดย ส่งทหารม้า เข้าไปทีหลัง <laughs> แต่คนเข้าไปก่อน อุ้ยนั่น อุ้ยทหารม้าโดนแล้ว ไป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  โอเค คนไปก่อนครับ คนไปก่อน โอ้โห ตายเลย นัดเดียว ใครตาย โอ้โห นักรบชาวอินคาของเราตายไปแล้วนะ โอ้โห โอ้โห กระจายครับผม เจเนเซรีผม โจรสลัด ไม่เหลือเลยสักคน จัดการมันจัดการมันจัดการมัน อือแรงมาก แรงจริงๆ เรียบร้อย ยึด โอเค โอเค ได้ปืนใหญ่มาแล้ว เราสามารถใช้ปืนเนี่ยยิงได้ทั้งกองทัพเรือทัพทัพบกมันเลย โอเค วากันมาถึงแล้ว ไป ไม่ใช่ speed wagon นะ ทุยไม่ใช่ โอเคผมสร้างเรือก่อนเลยครับ ไปคนหน้าไม้ไปไปช่วยที ป้อมป้อมป้อมจัดการมัน ยิงเข้าไป สวยงาม ขอมอต้าหน่อยครับ ผมต้องการปืนใหญ่ เก็บเก็บ ไม้เก็บอาหารนะฮะ สวยงามมาก คือเนื้อเราเยอะมากนะครับตอนนี้ ผมสร้างป้อมก่อน นี่การเรือมา โอเคโอ้โหฐานทัพมันเยอะมากครับผม ทหารก็เพียบ ยิงเข้าไปเรียบร้อย
We can use the fixed gun to destroy the enemy buildings nearby.
เราสามารถใช้ปืน fixed gun เนี่ยทำลายฐานศัตรูที่อยู่ใกล้ๆได้นะ โอเคอุ้ยแต่ศัตรูนี่คือ ทัพเรือก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะ อันตรายอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถใช้ทัพเรือของมันเนี่ย มาบุกเราเมื่อไหร่ก็ได้นะ โอเค ตอนนี้ผมมีเรืออยู่สามลำนะ โอเค ปิดไว้เลย เรือไม่ศัตรูบุกมานะ ก็โอเค มอต้าเราได้มาแล้ว ที่ผมสั่งไปเมื่อกี้ โอเค ปืนใหญ่ ยิง สวยครับ ศัตรูศัตรูศัตรูมา คือถ้าผมจำเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะไอ้ตรงเนี้ยอย่าไปบุกมันเด็ดขาดนะเพราะว่าศัตรูมันเยอะมากคือเราแทบจะไม่สามารถต้านทานทัพมันได้นะถ้าไปโจมตีตรงนั้นนะ ผมก็เลยคิดว่าจะเอาปืนใหญ่เนี่ย ยิงป้อมมันก่อนพอยิงป้อมหมดปุ๊บ ผมจะให้ปืนเนี่ยสแปมยิงใส่ fountain of Youth รัวๆนะผมก็ รอดูกันต่อไปนะว่าจะทำได้หรือไม่นะ โอเคตอนนี้ขอไม้เพิ่ม ศัตรูมาศัตรูมาศัตรูมา พักทำลายทำลายทำลายโอเค โอเคชาวบ้าน ชาวบ้านมีใครว่างงานไหมมี ไปสร้าง ฐานทหารนะแล้วก็ปืนใหญ่ครับ ต้องการด่วนๆ เอาคนดาบเพิ่มครับ สวยงามไปลุยต่อ ปืนใหญ่ลุย โอเควันนี้อุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงโดน ยิงโดนศัตรูนะไม่ใช่พวกเราดีไป อัศวินมาอัศวินมาจัดการมันจัดการมันโอ้โหชุดนี่คือ อัศวินครูเสดมาเลยครับ โอเคยิงโดนบ้านแล้วตอนนี้ เดี๋ยวป้อมตรงนี้พังไปแล้วนะ ไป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  โอเคเรือประมงมาสวย ครับเราต้องการ นี่ครับ ชาวบ้าน กับทหารเด็กน้อยนะ นายไปเฝ้าสิ เรียบร้อยโอ้โหโดนยิง อันนี้อะไรไม้ไม่พอนะ ขอไม้เพิ่มขอไม้เพิ่ม จัดการมันจัดการมัน เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตราย จัดการมันก่อนจัดการมันก่อน ผลหน้าไม้ครับโอเค ยิงมันยิงมันยิงมัน เออโอเค จัดการมันจัดการมัน ถ้าเราใช้ปืนใหญ่ยิงไปที่ฟาวเทนเนี่ยน่าจะทำให้มันทำลายได้เร็วขึ้นถูกทำลายได้เร็วขึ้นโอเค
Another fire ship has arrived.
โอเคเรือไฟมาอีกลำหนึ่งแล้ว ลุย ทำลายครับทำลายทำลายให้เละอย่าให้เหลือ โอเคไม่น่าเหลือใครแล้วนะตอนนี้อ๋อนั่นมีบ้านอยู่ จัดการให้หมด
We may want to send more fighting ships from our home city.
เราต้องการ เรือไฟมากกว่านี้นะ เพราะว่าเรือไฟนี่ค่อนข้างบอบบางเลย โดนโจมตีนี่เลือดลดเยอะมากนะ ดูครับโอ้โห โอ้โหโดนสกัดได้ถอยเลย โอ้โหแล้วมันก็สแปมเรือมารัวๆเลยนะ โอเคฐานทัพตรงนี้ทำลายไปแล้ว ปืนใหญ่มา ผมว่าผมจะเอาปืนคกมาไว้ด้านข้างนะแต่ว่าตอนนี้ปืนคกเราน้อยเกินไปนะขอมากกว่านี้นิดนึง โอเคสามเลยจัดมา ทำลายมันครับทำลายมัน ไปทหารไปช่วยหน่อยเร็ว ส่วนอ่าตรงนี้ผมขอใช้ สร้าง ไปเก็บไปเก็บดีกว่าแล้วก็สร้างตลาดนะ เก็บเงินนะแล้วก็สร้างตลาด ตรงนี้ ปืนใหญ่ มาตั้งไว้ตรงนี้ ศัตรูก็จะเอาปืนมา ทำลายปืนใหญ่ของเรานะ จัดการมันดิ โอ้เรือเล็กเรือน้อยก็ มาจ้องจะทำร้ายเราอยู่เหมือนกันนะ โอเคโอ้โหพังไปหลายราคาหลายหลายลำ ของเงินเพิ่มครับเงินหมดแล้วตอนนี้ ยิงมันยิงมัน โอเคปืนใหญ่มาละ ไปไปเสริมตรงนี้ครับ ผมต้องการให้ปืนใหญ่ไป ช่วยจัดการด้านข้างนะ ไปไป ส่วนทางนี้ ขอคน กลุ่มนี้นะ ไปอีกเกาะหนึ่งเผื่อจะมีทรัพยากรอะไรให้เราเก็บได้นะ โอเคเรือถอยก่อน มาที่จุดซ่อมเรือก่อนนะ โอเคมาขึ้นเรือเลย โอเคชาวบ้านคนนี้ มาเนี่ยครับสร้างป้อมเลยครับ เร็วเร็วเร็ว เพราะว่าเรือเพราะปืนเนี่ยมันทำลายอ่าทำลายเรือได้ดีอยู่นะ ไปสแปมยิงเข้าไป โอเคเหลือใครยังไม่เข้าโอเค นี้มีเงินนะเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะเพราะว่า ให้ชาวบ้านสร้างอันนี้อยู่สร้างป้อมอยู่นะ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โอเคมา เข้าไปเข้าไปเข้าไป ตรงนั้นมีสมบัติอยู่นะ เก็บได้ ไปเก็บ ยิงมัน พอคะแนน ตั้ง ยิง สวย ปืนใหญ่ศัตรูยิงให้หมดฮะ The Circle มันเอาทหารมาขึ้นบก จัดการมัน อย่าอย่า เข้าไปโอเค ระวังระวังระวังเราโดน เราเดินเราโดนโจมตีด้านหลังโอ้ยมัน มันยึดปืนลงไปแล้วนะ ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อยอุ้ยแรงแรง อันนี้ ไปไปไปกู้คืนมา โอ้โหโอ้โห โอ้แรงมากแรงมาก
Fire ship has arrived.
เฮ้ยทหารเรามาช่วยแล้ว อุ้ยแรงแรง เฮ้ยนายถอยก่อนเดี๋ยวเราจะโดนยิงด้วยนะ
There is a Seminole tribe nearby. You may be able to gain their help.
แถวนี้มีเผ่าซิมิโนอยู่ใกล้ๆสามารถ ให้พวกเขามาช่วยได้แต่ว่าต้องต้องปลดปล่อยพวกเขาก่อนโอเคมีผู้ช่วยเข้ามาให้นะแต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ โอ้โหศัตรูก็บุกมารัวๆเลยทีเดียว เราต้องยึดปืนนี้กลับมาให้ได้ครับมันยิงใส่อะไรยิงใส่ชาวบ้านโอ้โห
We've recaptured the fixed gun.
โอเคได้ ได้ฟิกการคืนมานะ ยิงมันโอเค ฮู้ เหนื่อยเลย mission นี้ โอเคสร้างตรงนี้ครับ มีชนเผ่ามีชาวพื้นเมืองหลายคนโดนจับไปนะเราสามารถช่วยได้แต่ว่าตอนนี้ขอช่วยตัวเองก่อน โอเคปืนเรายังอยู่ดีนะ ศัตรูถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอุ้ย
Commandment? Yes, Minister.
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ ศัตรูเนี่ยวายโอ้โหโอ้โห ถอยก่อน มาจ้างจ้างจ้างเพิ่ม ขอชาวบ้านเพิ่มด้วยมา คือ หนักเหมือนกันนะแมปนี้ ออกมาออกมาโอเค ก็ ทรัพยากรเราแทบไม่เหลือเหมือนกันนะ ยิงมันยิงมันยิงมันจัดการมันจัดการมัน ยิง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 มันมันจะเอาปืนขึ้นมันจะเอาปืนขึ้น เออโอ้โหแรง โอ้โหถ้าเรา ตึงโอ้โหอีกทีนึงอีกทีนึง ปึ๊กโอเคตาย โอ้โหเพียบเลยมันมาเพียบเลยจริง โอเคฮะกลับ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 เร็วกลับเร็วกลับเร็ว หน้าที่เราแค่ต้องตั้งรับศัตรูนะ อย่ารุกเด็ดขาดถ้ารุกนี่อาจจะตายได้นะ โอเคมาเร็วมาเร็ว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  โอเคขอแค่นูด้วยนะ
Repel the attackers. Use A fixed gun to help.
จัดการผู้รุกราน ใช้ปืนฟิกกันตั้งรับเอาไว้ โอเคได้ได้ได้ ตอนนี้ฟิกกันผมเอาไว้โจมตี ฟอร์เทลยูอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอเคมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมากันรัวๆเลยทีเดียว ขึ้นขึ้นเรือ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 เร็ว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  โอ้ยจะไปไหน โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว มีแคนูมาด้วยนะตอนนี้ ปึ๊กโอเคสวย ขอปืนใหญ่หน่อย โอ้โห คือ เราโดนโจมตีหนักมากนะตอนนี้ ทุกอย่างโดนหมด ทรัพยากรเราก็ไม่ได้เยอะมากนะตอนนี้ เก็บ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  ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ปืนใหญ่ยิงเข้าไปครับ สวยงามเละเทะ ก่อนนะขอขาย ซื้อไม้ก่อน อาหารเราเยอะนะโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ถอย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 รอมันรอมัน นั่นแหละนั่นแหละสวยครับ เฮ้ยมันจะเอาขึ้นฝั่งเปล่า ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าโดนจะเอาขึ้นฝั่ง เฮ้ยตีชาวบ้านทำไมนี่แน่ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะเตรียม สั่งเอา ก็ปืนใหญ่มาไว้ด้านข้างนี้นะ ผ่านเรือแคนูของเรานะ เฮ้ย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 อย่ายิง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 โดนนี่ก่อนเรียบร้อยโอเค โอเคแล้วก็ให้ทหารพวกนี้นะ ไปด้วย โอเคฟอร์คเนตมา โอ้ยระเบิดไม่ทันได้ใช้งาน <laughs> โอ้ ยิงมันยิงมัน อืมนั่นแหละ ขึ้นได้ไหมเต็มยัง น่าจะเต็มแล้วนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนึง แล้วก็เอาทหารบางส่วนเอาไว้ตรงนี้นะ ป้อมยังอัปเกรดไม่ได้นะเต็มอยู่ โอเคปึ้งสวยมา ยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้โหมันยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วศัตรูมาเรื่อยๆครับ สร้างป้อมเพิ่ม โอเคแล้วก็เอา mortar มาตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะเอาไว้ ป้องกันพวกเรือพวกนี้นะ แค่นี้พอก่อนดีกว่าสี่สี่สี่กระบอกน่าจะพอละ เราต้องใช้ป้องกันมากกว่าลุกนะฮะ โอเค ป่ะ mortar ยิงเข้าไป ลุย โอเคเฮ้ยนี่แน่แจ๋วครับผม เฮ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ส่งทหารมาป้องกันครับ ไอ้นั่นก็มาแล้วนั่นก็มานั่นก็มา ไปช่วยไปช่วยมอร์แกนหน่อย โอเคมอร์แกนเอาคนเดียวอาจจะไม่อยู่นะ ยิงเรือมัน โอเคน่าจะได้แล้วตอนนี้ ส่วนมีชาวบ้านคนไหนว่างไหมมีอยู่หนึ่งคน สร้างโบสถ์ครับผมต้องการหมอฮิวด่วนๆ โอเคโดนปืนฟิกการยิงไล่หลังนะ อันนี้อ่ะตั้งไว้เลย แคนูถอยครับแคนูถอย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ส่วนเรือไฟเรา เดี๋ยวซื้อไม้เพิ่มนะซื้อไม้ก่อน ขายขายเนื้อครับแล้วก็ซื้อไม้เข้ามา โอเคแล้วครับตอนนี้น่าจะพอโอเคละ ไป เอาละครับ วันนี้ก็ ยิงเข้าไป อย่าหยุด แหมเจ้าพวกคนแค่กำมือเนี่ยมาทำอะไรนี่วะฮะหมอแกน เฮ้ยนะเดี๋ยวโดนแน่ <laughs> เดี๋ยวนายจะรู้ ด้วยพลังของโจรสลัดนะฮะแล้วก็ทหารออตโตมันเก่า แล้วก็อัศวินเก่านะจับมือกันความฮาจะบังเกิด จัดการมัน คุ้มกันคุ้มกันเรือฟิกฟิกกันก็คุ้มกันเอาไว้ แคนูแคนูยิงมัน
The Bone Guard are attempting to recapture the fixed gun. Stop them!
พวกโบนการ์ดมาพยายามที่มายึดฟิกกันคืนเราต้องหยุดมัน เฮ้ยเรามีทัพเรือป้องกันไม่อยู่ฮะตอนนี้แต่ว่าเรือเราก็ สภาพร่อยหรอมากนะ ไม่เป็นไรตอนนี้ มอต้าเรากำลังทำหน้าที่อยู่นะ
But it's not destroyed yet.
โอเคตอนนี้เราทำให้ฟอร์แทนเนี่ยเสียหายหนักมากแต่ว่ายังไม่พังสักทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้วครับ ผมมันกำลังจู่โจมปืนใหญ่เราแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าคนเราน่าจะเยอะกว่านะ โอ้ชาวบ้านหยิบปืนมาเลยว่ะ โอเค สำเร็จแล้ว เรียบร้อยครับ Fortress of Youth กำลังถล่ม โห ด่านนี้ค่อนข้างบีบคั้นเหลือเกินนะ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน
With Alain Magnan dead and the fountain destroyed, the Circle of Ossus had nothing left in the new world.
เมื่อเลนแม็กเนตาย แล้วน้ำพุก็ถูกทำลายลง The Circle of Ossus ก็ ไม่มีอะไรที่ให้ต้องหาหาใน
Sahin knew the Europeans were eating out empires in the Americas.
โลกใหม่อีกแล้ว ซา ฮินรู้ดีว่า
He realized that the Ottomans were as much relics of the past as the Knights of Saint John.
คน ยุโรปเนี่ยกำลังกัดกิน ทวีปอเมริกา เขาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าชาวออตโตมันเนี่ยก็กลายเป็นตำนานกลายเป็นอดีตเหมือนกับ Knight of Saint John
Lizzie had lost her Spanish gold,
ลิซี่เสีย ทองไป
and it would be several years before she really forgave Morgan.
ซึ่งก็ต้องใช้ เวลานานหลายปีเหมือนกันที่เขา จะ ให้ให้อภัยกับมอร์แกน
I'm not sure if she was really my great-great-grandmother.
ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลิซี่เนี่ยเป็นทวดของทวดของทวดฉัน จริงหรือเปล่า
But folks say I have a pirate's
แต่ก็มีหลายคนบอกนะว่าฉันน่ะเลือดร้อนเหมือนกับโจรสลัดอ้าวหมด <laughs> กระดกจนหมดนะตลอดการเดินทาง
Was there something special about the fountain's
น้ำจากน้ำพุเนี่ยมันวิเศษจริงๆเหรอ
All I know for sure is the circle will return to find out.
ที่แน่ๆ The Circle มันจะต้องกลับมาหาคำตอบอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เราก็เล่น Story Mode ของเนื้อเรื่องภาคหลักเสร็จเรียบร้อยนะผมกับ Blood Ice and Steel ซึ่งตอนนี้ Blood ได้จบลงไปแล้วนะผม ซึ่งต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Ice นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อเรื่องของชนพื้นเมืองอเมริกันนะกับคนนี้นะ ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นใคร แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ก็มาติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะผม วันนี้ ซี จี ก็ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ วู้ฮู้